จังหวัดลพบุรีเปิดถนนคนเดินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเน้นการท่องเที่ยวแบบวิถีใหม่ New Normal นายสุภกิจโพประภาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดเผยว่าจังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและการกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีภายใต้ชื่องานว่าถนนคนเดินเดินกินชิมเที่ยวจังหวัดลพบุรี Monkey Street Show ณบริเวณถนนเทพสตรีหลังที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมทุกสัปดาห์สัปดาห์ละสองวันคือวันจันทร์และวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโดยจะเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นต้นไป ภายในงานจะมีสินค้าอาหารพื้นบ้านอาหารอร่อยที่สุดของจังหวัดลพบุรีและผลิตภัณฑ์โอท็อปการแสดงศิลปะการวาดภาพของนักเรียนนักศึกษาและการแสดงบนเวที ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวต่อไปว่าเป็นการจัดตลาดแบบวิถีใหม่หรือ New Normal จังหวัดลพบุรีได้วางมาตรการการควบคุมทางเข้าออกจัดให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการเว้นระยะห่างของผู้รับบริการเว้นระยะห่างของแต่ละร้านและให้มีการชำระค่าสินค้าแบบไร้เงินสดนอกจากนี้ยังมีให้การจัดทำแอปพลิเคชันไทยชนะเพื่อให้ผู้รับบริการและผู้ให้บริการได้ใช้ในการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องตามข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ หก และคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในเรื่องของกิจกรรมที่ผ่อนคลายด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิตนอกจากนี้จังหวัดลพบุรียังมีการบริการแบบ Delivery ส่งตรงถึงบ้านโดยจะมีกลุ่มลิงก์ซึ่งคอยให้บริการสำหรับประชาชนที่ไม่ต้องการออกมาเดินจับจ่ายสินค้าด้วยตนเองแต่มีความต้องการสินค้าดังนั้นจึงขอเชิญชวนประชาชนผู้สนใจ เข้าร่วมงานถนนคนเดิน เดินกิน ชิม เที่ยวจังหวัดลพบุรี Monkey Street Show ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่สองกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป หรือร้านค้าใดสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรม สอบถามได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรี โทรหมายเลข ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า หก เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า ห้า หก เก้า แปด ห้า นะครับ ไทยรัฐ AND TV.online ถ่ายภาพไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน